สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ ในงวดของวันที่ ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นสูตร สี่ ตัวตรงนะคะ ปักหลักให้เรียบร้อย สถิติย้อนหลังนะคะ เหมือนเดิมเลยก็จะเป็นสถิติย้อนหลัง สาม งวดนะคะ เริ่มคำนวณงวดแรกก็จะเป็นวันที่ หก นะคะ หก เดือนพฤษภาเนาะ สำหรับสูตรนะคะในรอบนี้ที่แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็จะเป็นสูตรตัวนี้เลยนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ หลักหมื่นนะคะ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยแปดคงที่นะคะ ต่อมาสูตรที่สอง หลักหมื่นคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสาม บวกด้วยหลักสิบนะคะ สูตรที่สาม หลักหมื่น บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วยสี่ และบวกด้วยห้าคงที่ และต่อด้วยสูตรที่สี่นะคะ ก็คือหลักหมื่นบวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักสิบ และบวกด้วยเก้าคงที่นะคะ มาเริ่มย้อนหลังกันก่อนนะคะสำหรับงวดแรกนะคะ วันที่หกนะคะ หกพฤษภาเนาะสำหรับงวดแรก หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือเลข เจ็ดนะคะ เลขเจ็ดเนาะ บวกด้วยหลักพันนะคะ หลักพันก็คือเลขสอง หลักสิบ บวกด้วยแปดคงที่นะคะ แปดบวกสองเป็นสิบ บวกเจ็ดเท่ากับสิบเจ็ด ใช้ตัวหลังก็คือเลขเจ็ดนะคะ ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักหมื่นเป็นเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ ใช้ตัวหลังก็คือเลขสี่ บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสาม หลักพันเป็นสอง สาม สอง หก ตามด้วยหลักสิบก็คือเลขศูนย์นะคะ สี่บวกหกเท่ากับสิบ ได้ตัวหลังเป็นศูนย์ ต่อมาสูตรหลักหมื่นนะคะ ก็คือเลขเจ็ด บวกด้วยหลักพัน หลักพันก็คือสอง หลักร้อยคูณด้วยสี่ หลักร้อยเป็นศูนย์นะคะ ศูนย์คูณอะไรก็ได้ศูนย์ บวกด้วยห้าคงที่ เจ็ด แปด เก้า นะคะ เก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ ตัวหลังได้สี่ ต่อมาหลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือเจ็ดเหมือนเดิม บวกด้วยหลักพัน หลักพันเป็นสอง หลักสิบเป็นศูนย์ และตามด้วยเก้าคงที่นะคะ เจ็ด แปด เก้า เก้า สอง สิบแปด ตัวหลังก็คือเลขแปด สำหรับงวดแรกนะคะ สี่ตัวที่คำนวณได้ก็คือ เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด นะคะ ผลที่ออกในรอบของวันที่สิบ เดือนพฤษภานะคะ ก็คือ แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ นะคะ สลับตำแหน่งเนาะ ต่อมานะคะ งวดที่สองนะ คำนวณงวดที่สองนะคะ ก็คือใช้สูตรวันที่สิบนะคะ วันที่สิบเดือนห้าเนาะ หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นก็คือสอง บวกด้วยหลักพัน หลักพันเป็นแปดนะคะ หลักสิบเป็นศูนย์ บวกด้วยแปดคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบบวกแปดเป็นสิบแปดตัวหลังก็คือแปด ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วยสองหลักหมื่นเป็นสอง สอง สอง สี่ บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสามหลักพันก็คือแปด แปด สาม ยี่สิบสี่ได้สี่ บวกด้วยหลักสิบก็คือศูนย์ สี่บวกสี่เป็น แปดนะคะต่อมาหลักหมื่น หลักหมื่นเป็นสอง บวกด้วยหลักพันนะคะหลักพันก็คือแปด หลักร้อยคูณด้วยสี่หลักร้อยเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดสี่ยี่สิบแปด และตามด้วยห้าคงที่ แปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์นะคะแปดบวกห้าเป็นสิบสาม ตัวหลังก็คือสาม และสูตรที่สี่นะคะหลักหมื่นเป็นสองบวกด้วยหลักพันก็คือแปด หลักสิบนะคะหลักสิบเป็นศูนย์นะบวกด้วย เก้าคงที่นะคะ แปด เก้า สิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าตัวหลังก็คือเก้านะคะสำหรับงวดที่สองวันที่สิบเดือนพฤษภานะคะตัวเลขที่คำนวณก็คือแปด แปด สาม เก้านะคะสำหรับผลที่ออก ในรอบของวันที่สิบสามนะคะสิบสามพฤษภาตัวเลขสี่ตัวรอบนี้ก็คือแปด แปด สาม เก้านะคะตรงตัวนะ ย้อนหลังนะคะงวดที่สาม วันที่สิบสามเดือนพฤษภานะคะ หลักหมื่น ก็คือห้า บวกด้วยนะคะหลักพันหลักพันเป็นแปดนะ หลักสิบก็คือสาม ตามด้วยแปดคงที่นะคะ ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะคะสามบวกสามเป็นหก หกบวกแปดเท่ากับสิบสี่ ได้ตัวหลังก็คือเลขสี่ต่อมาหลักหมื่นคูณด้วยสอง ห้า สอง สิบได้ศูนย์ บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสาม แปด สาม ยี่สิบสี่ หลักสิบก็คือสาม สี่บวกสามเป็นเจ็ดนะคะ สูตรที่สามหลักหมื่นก็คือห้า บวกด้วยหลักพันนะคะหลักพันก็คือเลขแปดนะ หลักร้อยคูณด้วยสี่นะคะหลักร้อยเป็นแปด แปด สี่ สามสิบสองนะคะตัวหลังก็คือเลขสองและตามด้วยห้าคงที่ ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะคะสามบวกสองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบได้ตัวหลังก็คือศูนย์ ต่อมานะคะหลักหมื่นหลักหมื่นเป็นห้า บวกด้วยหลักพันก็คือแปด หลักสิบนะคะหลักสิบเป็นสาม และตามด้วยเก้าคงที่ ห้าบวกแปดเป็นสิบสามนะคะสามบวกสามเป็นหก หกบวกเก้าเท่ากับสิบห้า สำหรับในงวดของวันที่สิบสามนะคะตัวเลขคำนวณออกมาได้เป็นสี่เจ็ดศูนย์ห้านะคะสำหรับผลที่ออกในรอบของวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภานะคะสี่ตัวท้ายก็คือห้าสี่เจ็ดศูนย์นะคะมีห้ามีสี่มีโต๊ดนะคะออกมาเป็นสลับตำแหน่งเนาะ ต่อมานะคะมาดูงวดปัจจุบัน ปัจจุบันก็คือลุ้นต่อในรอบของวันที่ยี่สิบนะคะยี่สิบเดือนพฤษภาเนาะรอบของวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสที่จะถึงนี้เนาะ มาดูสูตรแรกนะคะหลักหมื่นก็คือเลขแปด บวกด้วยหลักพันนะคะหลักพันก็คือเลขห้า หลักสิบเป็นเจ็ด และบวกด้วยแปดคงที่ ห้าเอ่อแปดบวกห้าเป็นสิบสามนะคะสามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเท่ากับสิบแปด ได้ตัวหลังก็คือแปดนะคะ ต่อมาสูตรที่สองนะสูตรที่สองหลักหมื่นคูณด้วยสองหลักหมื่นเป็นแปด แปด สอง สิบหก บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสามหลักพันเป็นห้า ห้า สาม สิบห้า บวกด้วยหลักสิบก็คือเจ็ด หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดนะคะได้หนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด ต่อมาหลักหมื่นนะคะหลักหมื่นก็คือแปด บวกด้วยหลักพัน เป็นห้าหลักร้อยคูณด้วยสี่หลักร้อยก็คือสี่ สี่ สี่ สิบหก บวกห้านะคะ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวก หกเท่ากับเก้านะคะเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ สูตรที่สี่หลักหมื่นก็คือแปด หลักพันนะคะหลักพันเป็นห้าหลักสิบก็คือเจ็ด และบวกด้วยเก้าคงที่นะคะ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเก้าเท่ากับ สิบเก้าได้ตัวหลังเป็นเก้านะคะในรอบของวันที่ยี่สิบนะคะตัวเลข ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะงวดก่อนหน้านี้เนาะวันที่สิบนะคะวันที่สิบนะตัวเลขแปดแปดสามเก้านะคะผลที่ออกมานะ วันที่สิบสามเนาะ สิบสามตัวเลขนะคะแปดแปดสามเก้าเว้นหนึ่งงวดนะคะก็คือวันที่สิบเจ็ด อ๋อเว้นหนึ่งงวดนะคะก็คือวันที่สิบเจ็ดเนี่ยตัวเลขออกเป็นห้าสี่เจ็ดศูนย์เนาะในรอบของวันที่ยี่สิบ ตัวเลขคำนวณในรอบนี้ออกมาเป็นแปดแปดสี่เก้านะคะตัวเลขซ้ำกันสามตำแหน่งเลยนะก็คือแปด แปดแล้วก็เก้านะคะตัวเลขที่เปลี่ยนจากสามเป็นสี่ก็จะมีแค่หลักเดียวนะคะ สำหรับในรอบนี้เพื่อนๆอาจจะดูว่ามันซ้ำเนาะก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ไปพร้อมๆกันวันพฤหัสนี้นะคะสำหรับในรอบนี้ของเราตัวเลขก็จะได้เป็นแปดแปดสี่เก้าชุดนี้เลยนะคะแอดมินปักหลักให้เรียบร้อยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะสลับตำแหน่งได้เลยนะคะ ก็ลองดูเนาะสำหรับ สามตัวและสองตัวของชุดนี้นะคะ ก็จะเป็นแปด แปด สี่นะคะแปด แปด เก้า แล้วก็ แปด สี่ เก้านะคะสำหรับสามตัวนะสองตัวก็จะได้เป็น แปด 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 สี่ แปด เก้าและสี่ เก้านะคะ ตัวเลขก็จะมีประมาณนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ